สวัสดีครับพ้อกับบ่าวอุบลครับบ่าวอุบลสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ลายหิน เพราะว่าบ่าวอุบลนี่ สิทำการ ขับแม็คโครง่าเดียวให้พี่น้องเบิ่งครับ สิมาแนะแนววิธีการทำงานเนาะ เพราะว่าทาง มีโอกาสได้ขับง่าเดียวแล้วพี่น้อง คนที่เบิ่งลายหินบ่เป็น บ่เข้าใจในการงัด บ่คือกันครับกับการขุด เพราะว่ามันมีง่าเดียวหากลากขุดคือจั่งขุดดินนี่ จั่งใดก็บ่ออกครับ บ่าวอุบล สิบ่เอิ้นว่าการสอนเนาะเดี๋ยว มือเก๋าหลายๆคนสิมาแขวะมาเว้าให้บ่าวอุบลอีก บ่าวอุบลสิมาแนะแนวแล้วกัน หลักการที่บ่าวอุบลใช้ครับ ก่อนอื่นพี่น้องต้องเบิ่งลายหินให้เป็นครับ พี่น้อง นี่หินยกตัวอย่างหินโคดนี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ มันสิมี จุดแข็งที่เป็นโนน แล้วก็เป็นเว้า แล้วก็เป็นโนน จุดที่ เว้านี่คือจุดที่อ่อนที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็น ให้นึกภาพเขาสองหน่วยเนาะ เขาสองหน่วยทับซ้อนกันอยู่ แล้วหินน่ะลายหินมันสิทับกันไปจั่งซี้ครับ ให้สังเกตเนาะ การสิยืนรถ ถ้าหินทับไปจั่งซี้ให้นึกสภาพว่าเป็นจานทับกันอยู่เนาะ หากมันทับกันอยู่อย่างนี้ พี่น้อง อย่ายืนรถทางทางนี้เด้อ อย่ายืนรถทางนี้ให้ไปยืนองศาพู้นครับ เพื่อหยังติ เวลาเราใช้ง่าเดียวเจาะลงไปเนี่ย แล้วลากเนี่ยมันสิเห็นลาย เป็นการเปิดหาลายครับ ลากหาลายเนี่ย เหมือนฉีกลายอะครับ ถ้าเกิดว่าไปยืนในแนวจานจั่งซี้แล้วเราไปยืน ฝั่งข้างหลังจานเนาะ จิ้มลงไปถ้าถ้าหินบ่แข็งมากมันก็อาจสิออก แต่ถ้าแข็งมากเราสิหาลายบ่เห็นครับ ถ้าเกิดเราไปยืนมุมนั้นนะ แล้วก็ลากริปเปอร์ลงไป ลากลงไปมันสิลงไปในจุดที่ว่าเป็นลายของมัน แล้วก็ฟันก็สิสามารถบอกให้เรารู้ว่าหิน สิสามารถงัดออกได้ลายใดเนาะ ยกตัวอย่างครับให้เห็นเนาะ เจ้าเห็นบ่พี่น้อง รอยฟันครับรอยฟันที่เราขูดไว้แมคโครขูดไว้นะ มันสิตกไปได้ประมาณว่า ช่องหินช่องอ่อนของมันพอดี ถ้าเราใส่ริปเปอร์จิ้มลงไปแม่นบ่ ลากมานี่กดแล้วก็ลาก มันสิบังคับ แข้วของริปเปอร์ ลงไปจุดอ่อนที่สุดแล้ว ให้เราเห็นโดยอัตโนมัติครับ แล้วทีนี้บัด เดี๋ยวมายืนเบิ่งครับ แต่ถ้าเกิดเรามายืนมุมนี้ เห็นบ่ หินมันทับกันไปจั่งซี้ จิ้มลงไปแล้วก็ลากมันสิตก ไปในองศา ของมันโดยอัตโนมัติครับ เห็นบ่พี่น้องลายหินมันสิทับกันจั่งซี้เนาะ ถ้าเกิดจิ้มนี่ไปยืนนู่น ถ้าอ่อนมันก็ออก ถ้าแข็งแข็งออกยาก ถ้าเบิ่งคลิปที่บ่าวอุบลขับให้เบิ่งครับ แล้วสิแนะแนว แนะนำไปในโตครับ บ่าวอุบลก็บ่อยากบอกว่าเป็นคลิปสอนดอก เพราะว่าหลายคนที่ขับรถคือกันอาชีพเดียวกัน เข้ามาแขวะบ่าวอุบลอยู่หลายคนครับ จักเพิ่นหวงวิชาหรือจั่งใดหรือย้านได้ลื่นหรือ เทคนิคดีๆครับ มือใหม่บางทีเขาก็อาจบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเห็นเนาะ ควรสิแนะนำให้กันไว้เพื่อว่าให้ได้นำไปใช้ในอาชีพให้ก้าวหน้าต่อไปครับ บางคนนี่เคยเฮ็ดแล้วเขาก็ว่าไม่เห็นจะต้องรู้อิหยังซี้นะ ก็บางคนเขาก็บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง คือบ่าวอุบลก็บ่เคยเฮ็ดหลายอย่างครับ หลายแนวที่แม็คโคร บางคนเขาบ่เคยเฮ็ดอาจสิเคยเฮ็ดแต่วางท่อบางคนนี่เฮ็ดแต่ตักทรายตักหิน งานบางอย่างเขาอาจบ่เคยเห็น ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ